ดีจ้าเพื่อนพามาดูดอกดารารัตน์ น้อยปลูกใส่กระถาง ขายนะเพื่อน ร้อยยี่สิบบาทแพงมากเลยนะ อันนี้ก็ เป็นดอกแอสเตอร์เหมือนกับดอก ช่วงใน หน้าหนาวนะเพื่อนเขาจะออกดอก จะคล้ายๆดอก เอ่อดอกอะไรนะ ดอกเดซี่นี่แหละเพื่อน แล้วเราก็ เอาต้น ตัดสะระแหน่มา อันนี้น่าจะ กระถางละสี่สิบบาทเพื่อน แล้วก็มีโรสมารีแล้วละโอริกาโนที่น้อย ตัด ทางด้านนี้ก็จะเป็นพวกทาง นั่นก็จะประมาณแค่สี่สิบห้าสิบบาทนี่แหละ ขายพวกนี้ แล้วก็ลาเวนด้าน้อยก็ตัด วันนี้ประมาณหนึ่งองศาเพื่อนหนาวมากเลย มันจะมีตรงนี้มันจะมีดอกไม้ตรงเนี้ยแถวเนี้ย เป็นดอกสีชมพูสวยมากเลยเพื่อน มีโบสถ์เห็นไหมโบสถ์ น้อยไปแล้วล่ะเพื่อน ขอบคุณมากค่ะ